สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอล วันนี้ก็จะมาคุยกันหลังเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับคู่ในช่วงเวลาที่ 2 ในคืนวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้ด้วยสกอร์ 4-1 นะครับโดยเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยยังเสมอกันอยู่ที่ 1-1 นะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยนิวคาสเซิลมายิงได้ 3 ประตูรวดเลยนะครับเป็นอันว่านิวคาสเซิลเนี่ยชนะไปด้วยสกอร์อันท่วมท้นเลยในวันนี้นะครับสำหรับรายละเอียดในเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลย 11 ตัวจริงในวันนี้นะครับฝั่งนิวคาสเซิลมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูนิกโป๊ปกหลัง 4 คนฟาบินแชร์จับคู่จามาลลัสเซลแบ็กซ้ายติโนลิบลาเมนโตแบ็กขวาคีแรนทิปเปียกองกลาง 3 คนบูโน่กินาไรส์โจลิงตันและเลวิสไมลี่ส่วน3ประสานเกมรุกแอนโทนีกอร์ดอนมิเกลอัลมิดอนและอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับก็ถือว่าเปลี่ยนแปลง 3 ตำแหน่งหลังจากเกมก่อนเบรกทีมชาติเนี่ยบุกไปแพ้บอร์นมัธมา 2-0 นะครับวันนี้ก็ได้ทางบูโน่กิมาไรส์พ้นโทษแบนกลับมาลงเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถือว่าได้ทางด้านอเล็กซานเดอร์อิซักเนี่ยที่หายจากการบาดเจ็บนะครับมาปักหลักยืนในตำแหน่งกองหน้าอีก1คนนะครับส่วนในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยก็วันนั้นใช้เลวิสฮอลนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสของทีโน่ลิบลามินโตนะครับที่ได้ลงมาในครึ่งหลังวันที่แพ้บอลหมัดแล้วถือว่าทำได้ค่อนข้างดีก็ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องไปนะครับส่วนทางฝั่งเชลซีมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสกองหลัง4คนเบนูบาเดชิลจับคู่กับเตียโกซิวาแบ็กซ้ายมาร์คคูคูเรยาแบ็กขวาริสเจมกองกลาง3คนเอนโซเฟอร์นันเดสเลสลี่อูกูชกูแล้วก็คอนเนอร์กาลาเกอร์ส่วน3ประสานในเกมรุกมีราฮิมสเตอร์ลิงโคพาวเมอร์และนิโคลัสแจ็กสันนะครับก็ถือว่าเปลี่ยนแปลง 2 ตำแหน่งนะครับจากวันที่เสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้มาก่อนเบรกทีมชาติ 4-4 นะครับรายแรกก็จะเป็นกองหลังนะครับเอ็กเซลดิซาซี่ถือว่าโดน drop ในเกมวันนี้นะครับแล้วเป็นโอกาสของบาเดชิลที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนส่วนในแผงมิดฟิลด์เนี่ยถือว่าทางมอยเซสไคเซโดเนี่ยไปเล่นทีมชาติมากับเอกวาดอร์ในเกมที่อเมริกาใต้นะครับแล้วก็โปเชติโน่เนี่ยมองว่าล้าเกินไปนะครับก็เลยเอากูชุกูเนี่ยลงสนามเป็นตัวจริงก่อนนะครับสำหรับรูปเกมในวันนี้นะครับก็ก่อนอื่นเลยในก่อนเกมนี้นะครับก็ทางโปเชติโน่เนี่ยก็มีใบเหลืองครบมา3ใบนะครับทำให้ในเกมวันนี้เขาคุมทีมในสนามไม่ได้ต้องอยู่บนอัฒจันทร์แล้วก็ให้ผู้ช่วยคุมทีมไปนะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่เชลซีเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีในช่วงต้นนะครับถือว่ามาได้ดีเลยในช่วง10นาทีแรกแต่กลับกลายเป็นว่าเป็นฝั่งนิวคาสเซิลนะครับที่เกมเนี่ยไม่ได้ดีกว่าแต่เป็นฝ่ายออกนำไปก่อนโดยออกนำได้ในนาทีที่13นะครับจากจังหวะที่แอนโทนีกอร์ดอนนะครับจ่ายให้กับโจลิงตันนะครับจังหวะนี้เนี่ยบอลเหมือนจะไม่ดีแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าบอลเนี่ยไปเข้าทางเลวิสไมลี่นะครับเจ้าหนูวัย17ปีก็จังหวะนี้เขาได้แทงทะลุช่องให้กับอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับได้หลุดไปยิงเข้าไปก็เป็นประตูออกนำของนิวคาสเซิลในเกมวันนี้1-0นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นแอสซิสต์ของเจ้าหนูเลวิสไมลี่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าในลูกนี้เนี่ยมีผู้เล่น1คนของเชลซีห้อยอยู่ทำให้เป็นจังหวะล้ำหน้านะครับนั่นก็คือมาร์คคูคูเรย่านะครับก็ถือว่าห้อยอยู่ค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็กองกลางของเชลซีเนี่ยค่อนข้างที่จะพลาดพอสมควรเลยในจังหวะนี้นะครับก็ถือว่าปล่อยให้ไมลี่เนี่ยแทงได้แล้วก็ถือว่าในการจะเข้ามาสกัดจังหวะนี้นะทำให้พื้นที่ข้างหลังมันเปิดนะครับก็เป็นว่าเชลซีพลาดในจังหวะนี้ไปนะครับ แล้วก็ถือว่าเกมหลังจากนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าทางนิวคาสเซิลเนี่ยก็เหมือนโมเมนตัมเนี่ยจะเทมาเขานิดๆนะครับในช่วงเวลาของนิวคาสเซิลที่ดูจะได้ประตูเพิ่มอยู่สักพักหนึ่งประมาณ 5-7 นาทีเลยนะครับแต่ก็พ้นช่วงนั้นมาเชลซีก็ถือว่าไม่ได้เป๋ไปมากนะครับก็เริ่มกลับมาดีอีกขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถือว่ามีจังหวะที่สำคัญนะครับก็คือประมาณนาทีที่ 20 เนี่ยลาเซลนะครับกองหลังนิวคาสเซิลเนี่ยพยายามจะบิวอัพนะครับอยู่ที่กลางสนามแต่กลายเป็นว่าไปเล่นยากฝืนเกินไปนะครับแล้วก็เสียบอลกลายเป็นว่าเอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ยเป็นคนที่ตัดบอลได้นะครับแล้วก็จ่ายให้กับราฮิมสเตอร์ลิงจังหวะนี้ก็ลากมายาวๆเลยครับสเตอร์ลิงทำให้ทริปเปียร์เนี่ยต้องตัดสินใจตัดฟาวล์นะครับก็เป็นบริเวณหน้าหัวกะโหลกกรอบเขตโทษพอดีนะครับเรียกได้ว่าอีกก้าวเดียวก็เป็นจุดโทษไปแล้วนะครับแล้วก็ถ้าปล่อยไปเนี่ยสเตอร์ลิงยิงเข้าแน่ๆนะครับก็โดนเหลืองไปทริปเปียร์จังหวะนี้แล้วก็เชลซีได้ฟรีคิกระยะหวังผลได้นะครับแล้วก็เป็นนาทีที่ 23เนี่ยแหละครับที่สเตอร์ลิงเนี่ยได้ปั่นฟรีคิกในจังหวะนี้เข้าไปก็ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับตีเสมอสำเร็จสำหรับเชลซี1-1นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคนยิงเองเลยนะครับเป็นเรียกฟาวล์ได้แล้วก็ยิงเองก็เรียกได้ว่ากลับมาสู่เกมอีกครั้งหนึ่งสำหรับทางเชลซีนะครับ แล้วก็ถือว่าเกมเนี่ยก็ดูจะกลับมาค่อนข้างที่จะสูสีกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับเหมือนกลับมานับหนึ่งใหม่ก็เกมเนี่ยมีโอกาสยิงจนจบครึ่งแรกเนี่ยที่น่าสนใจเนี่ยมีอีกคนละ2ครั้งนะครับทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยมีนาที 25 ก่อนครั้งแรกเป็นทริปเปียร์นะครับที่เตะมุมเข้ามาแล้วก็เป็นโชลิงตันเนี่ยจังหวะนี้โขกนะครับบอลเนี่ยมองไกลๆเนี่ยนึกว่าเข้าประตูไปแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าบอลเนี่ยหลุดเสาออกไปแบบน่าเหลือเชื่อมากๆเลยนะครับน่าจะเป็นประตูขึ้นนำอีกรอบมากๆของนิวคาสเซิลแล้วก็อีกหนึ่งครั้งเนี่ยเป็นนาทีที่ 12 นะครับทริปเปียร์ปั่นฟรีคิกแต่บอลก็ไปชนคานก่อนที่จะออกข้างหลังไปนะครับก็เป็น2ครั้งของนิวคาสเซิลที่ได้ลุ้นได้น้ำได้เนื้อนะครับส่วนทางฝั่งเชลซีเนี่ยมีอีก2ครั้งนะครับเป็นนาทีที่ 31 กับ 36 ในนาทีที่ 31 เนี่ยเป็นเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับมีโอกาสได้ยิงนะครับเป็นนิกโป๊ปต้องเซฟไปในจังหวะนี้ก่อนอีกครั้งหนึ่งนาทีที่ 36 เนี่ยเป็นนิกโป๊ปนะครับเป็นพลาดแจกจังหวะนี้เสียบอลนะครับก็เป็นกาลาเกอร์เนี่ยที่ดักบอลได้แล้วก็ยิงในจังหวะนี้นะครับแต่ก็ถือว่ายิงได้ไม่ดีนะครับยิงเบาแล้วก็ออกหลังไปเรียกได้ว่านิกโป๊ปเนี่ยก็ปล่อยไก่ไปแล้วในจังหวะนี้นะครับแล้วก็พอหมดจังหวะนี้ไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่มีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะครับกลายเป็นว่าเป็นเกมที่ถือว่ามีช่วงเวลาที่ดีในแต่ละช่วงไปนะครับแต่ก็สุดท้ายยังคงเสมอกันอยู่ที่สกอร์1-1นะครับสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับก็เปิดมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีนะครับเรียกได้ว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ถือว่าเล่นตามจังหวะเกมของตัวเองไปนะครับโดยทางฝั่งเชลซีเนี่ยมีโอกาสที่น่าสนใจก่อนนะครับในนาทีที่ 53 เนี่ยนิโคลัสแจ็กสันนะครับมีโอกาสหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับแต่คิดช้าทำช้าไปนะครับในจังหวะนี้ก็ไปล็อกกลายเป็นว่าอดยิงเลยนะครับจังหวะนี้เนี่ยก็ถือว่าเสียโอกาสไปพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ล็อกเนี่ยได้ยิงค่อนข้างที่จะโล่งๆเลยก็ว่าได้นะครับก็พลาดไปในจังหวะนี้นะครับ แล้วก็ถือว่าในช่วงเวลาเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยสิ่งที่เชลซีจะบอกว่าไม่ดีจุดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่เสียฟรีคิกระยะอันตรายค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็เสียค่อนข้างที่จะถี่ด้วยนะครับแม้ว่าจะไม่อันตรายระยะอื่นๆเนี่ยก็เสียค่อนข้างถี่เลยนะครับก็ สุดท้ายเนี่ยไอ้จุดนี้แหละครับที่เป็นจุดตัดสินเกมในวันนี้นะครับเพราะว่ามันนำไปสู่ประตูที่นิวคาสเซิลยิงได้นะครับในนาทีที่60เป็นจังหวะที่นิวคาสเซิลได้ฟรีคิกนะครับทางฝั่งขวาซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างไกลจากขอบเขตโทษพอสมควรนะครับเกือบบริเวณครึ่ง กลางสนามเลยก็เป็นทริปเปียร์นะครับที่เล่นลูกสูตรในจังหวะนี้เนี่ยก็เขาอยู่ทางฝั่งขวาสุดนะครับก็พยายามเทบอลเนี่ยถ่ายมาเรื่อยๆจนถึงตัวซ้ายสุดเลยนะครับเป็นที่แอนโทนีกอร์ดอนก็กอร์ดอนก็ตั้งป้อมได้เปิดในจังหวะนี้นะครับแล้วก็เป็นจามาล รัสเซลนะครับที่ถือว่าแก้ตัวจากในช่วงครึ่งเวลาแรกที่เขาพลาดแล้วก็ทำเสียลูกแรกได้สำเร็จนะครับลูกนี้เนี่ยขึ้นมาโขกเองเลยก็เป็นประตูพลิกแซงของนิวคาสเซิลอีกครั้งหนึ่งในเกมวันนี้นะครับ2-1แล้วก็เรียกได้ว่าเกมหลังจากนั้นเนี่ยเชลซีเนี่ยมาเสียรัวๆเลยแบบไม่น่าเสียอีกด้วยนะครับในนาทีที่61ต่อมาเลยเนี่ยเป็นเตียโกซิวานะครับจังหวะนี้เนี่ยไป2จิต2ใจนะครับเหมือนกับว่าจะคืนหลังหรือไม่คืนกลายเป็นว่าบอลจังหวะนี้เนี่ยสั้นไปนะครับแล้วก็เป็นโชลิงตันนะครับที่ฉกได้แล้วก็หลุดเข้าไปซัดเต็มข้อนะครับ3-1ในเพียงเวลาแค่2นาทีเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าตามพาดหัวคลิปเลยนะครับก็เรียกได้ว่าตรงนี้จุดสำคัญไฮไลท์ของเกมเลยนะครับก็ทำให้เกมเชลซีเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับจากที่เล่นดีๆมาตลอดประมาณ60นาทีนะก็มาพังตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเชลซีเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนตัวนะครับพอโดนไป3-1แล้วก็ส่งมา3เลยนะครับไคเซโดมูดริกแล้วก็โบย่านะครับแทนกาลาเกอร์อูกูชูแล้วก็ทางแจ็คสันนะครับก็ขยับพาวเมอร์มาเล่นข้างในแล้วก็เอามูดริกกับเตอร์ลิงเนี่ยเล่นปีก2ข้างไปนะครับ แล้วก็ถือว่าเกมเนี่ยแก้มาได้ประมาณ5นาทีเองเท่านั้นนะครับทางฝั่งเชลซีเนี่ยก็มาพังอีกครั้งหนึ่งจากจังหวะที่ดิสเจมเนี่ยมาโดนใบเหลืองที่2นะครับจากจังหวะที่ไปดึงแอนโทนีกอร์ดอนนะครับล้มลงไปก็ถือว่าทำให้ต้องเป็นใบแดงแล้วก็ถือว่าตรงเจมเนี่ยก็ต้องหาคนมาแทนนะครับซึ่งเป็นมาร์คคูคูเรย่าที่ขยับมายืนฝั่งขวาแล้วก็ส่งทางลิวายโควิลเนี่ยลงมาแทนโคพาวเมอร์นะครับที่เพิ่งจะหุบเข้าไปเล่นตรงกลางตัวรุกในการแก้เกมไปได้แค่5นาทีเท่านั้นนะครับแต่ว่าเกมที่แก้มาเนี่ยก็พังไม่ได้ใช้อีกนะครับก็ต้องมาเหลือ10คนแล้วก็เอาโควิลเนี่ยมายืนแบ็กซ้ายนะครับซึ่งก็เป็นอย่างที่ เห็นกันนะครับในช่วงที่ผ่านมาว่าโควิลแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็ถือว่าทางคูคูเรย่าเล่นแบ็กขวาก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดนะครับสุดท้ายเนี่ยก็มาโดนเพิ่มอีก1ลูกนะครับซึ่งก็เป็นทางฝั่งคูคูเรย่านี่แหละครับที่เสียก็เป็นจังหวะที่มิเกลโอมิรอนนะครับแทงมาจังหวะนี้แล้วก็เป็นกอร์ดอนหลุดเข้าไปดึง1จังหวะก่อนที่จะยิงนะครับก็เป็นลูกที่4ในเกมวันนี้แล้วก็เรียกได้ว่าทางกลับบ้านของเชลซีเนี่ยไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับหลังโดนลูกนี้ไปแล้วก็ถือว่าทางนิวคาสเซิลเนี่ยก็เรียกได้ว่าพักตัวเต็มที่นะครับแล้วก็เป็นวันของเยาวชนพวกเขาจริงๆนะครับ ก็ถือว่ามีส่งแมตต์ลิชชี่นะลงมาแทนอีซักก่อนในชุดแรกนะครับอันนี้เป็นตัวเก่าที่เคยใช้ก็ถึงขั้นต้องใช้แมตต์ลิชชี่เลยนะครับจากตัวเจ็บที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็ถือว่าได้ลงไปคนแรกชุดแรกนะครับแล้วก็อีก2ชุดที่เหลือเนี่ยก็จะมีทางพอดัมเมดนะครับกองหลังที่ถือว่าเป็น ชาวเวลนะครับที่ไม่ค่อยได้ลงอยู่แล้วในช่วงหลังๆเนี่ยก็มีโอกาสได้ลงบ้างนะครับก็วันนี้แทนรัสเซลเลยแล้วก็ส่งทางอเล็กเมอร์ฟี่เนี่ยเป็นดาวรุ่งนะครับลงมาแทนมิเกลอัลมิรอนแล้วก็ทางฝั่งเชลซีเนี่ยมาดูเคแทนสเตอร์ลิงนะครับก็เปลี่ยนลงมาเพื่อหวังจะมีปาฏิหาริย์นะครับแต่เชลซีก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยก็มีเด็กอีก2คนที่ลงมาในช่วงทดเวลาด้วยก็เป็นเอ็นดีวีดีนะครับแล้วก็ทางอามาดูเดียโลนะครับแทนกอร์ดอนแล้วก็ไมลี่เรียกได้ว่าเด็กเยาวชนเนี่ยได้ลงกันทั่วหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าวันที่อะไรก็เข้าทางแล้วก็จังหวะอะไรในเกมเนี่ยก็ถือว่าพวกเขาฉวยโอกาสได้ดีนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมในเกมวันนี้นะครับเด็กๆได้ประสบการณ์ด้วยเป็นนั้นว่าทางนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปด้วยสกอร์ที่ถ้าบอกตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยไม่เชื่อกันนะครับว่าจบด้วยสกอร์4-1นะครับเรามาดูภาพรวมรายทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่ฝั่งเชลซีทีมเยือนในวันนี้กันก่อนก็ถือว่าเป็นวันที่พวกเขาเนี่ยความจริงถือว่าเล่นดีนะครับในช่วง60นาทีแรกเนี่ยแล้วก็ถือว่าแม้เขาจะเป็นฝ่ายที่โดนนำไปก่อน1-0ในเกมวันนี้ด้วยแต่โมเมนตัมในเกมเนี่ยไม่ได้แกว่งอะไรขนาดนั้นนะครับก็เป็นเชลซีเนี่ยที่ครองบอลได้แล้วก็ตีเสมอสำเร็จแต่กลายเป็นว่าสิ่งที่มาพังเกมในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของจังหวะการเสียฟาวล์ค่อนข้างเยอะไปในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับแล้วก็เสียฟรีคิกในทุกๆระยะนะครับซึ่งนิวคาสเซิลเนี่ยก็วางแผนในการเล่นฟรีคิกมาดีนะครับทริปเปียเนี่ยก็ถือว่าเปิดอันตรายนะครับสุดท้ายก็โดนตรงจุดนี้เล่นงานไปแล้วก็ถือว่ามาเสียติดๆกันด้วยนะครับเป็นจุดที่ถือว่าทำให้พังทลายหนักไปอีกวันนี้นะครับโดยเตียโกซิวาเนี่ยเป็นรุ่นพี่แท้ๆนะครับวันนี้กลับมาแจกจังหวะบอลที่ไม่น่าเสียลูกนี้ไปก็ถือว่าทำให้น้องๆในทีมเนี่ยก็แกว่งไปด้วยนะครับทีมเชลซีก็เป็นทีมที่อายุน้อยนะครับก็ถือว่าทำให้ตรงจุด2จุดนี้เป็นจุดบวกๆกันไปนะครับทำให้เชลซีเละไปในวันนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยเลยปัจจัยเด้งที่3นะครับลิสเจมเนี่ยมาแดงเพิ่มนะครับก็ถอดพาวเมอร์ออกเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเด้ง1เด้ง2เด้ง3มาเรื่อยๆเป็น domino effect นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ทำให้เชลซีนะอาการหนักไปเลยในวันนี้นะครับผลสกอร์ที่ออกมา4-1จากการที่ชนะแมนซิตี้มาได้ขออภัยนะครับเสมอแมนซิตี้มาได้4-4นะความมั่นใจของทีมเนี่ยความจริงได้กลับมาเยอะเลยนะครับแต่มากลายเป็นว่าเกมนี้มันโดนเยอะไปอีกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแทบไม่ได้อะไรเลยนะครับหลังจากที่เสมอเกมวันนั้นมาแล้วก็ถือว่าเกมหน้าเนี่ยจะงานค่อนข้างหยาบเลยนะครับเพราะว่าทางริสเจมแล้วก็ทางมาร์คคูคูเรย่าเนี่ยจะติดโทษแบนนะครับโดยริสเจมเนี่ยโดนใบแดงไปในเกมวันนี้ส่วนทางมาร์คคูคูเรย่าเนี่ยถือว่าเขาเนี่ยก็โดนใบเหลืองครบโควต้านะครับเกมหน้าเนี่ยก็จะโดนแบนในเกมที่จะเปิดบ้านพบกับไบรตันนะครับเรียกได้ว่าต้องเจอกับอะไรที่คาดเดาไม่ได้อีกต่อไปนะครับสำหรับทางเชลซีก็ดุมๆดอนๆกันต่อไปนะครับส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลในวันนี้กันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ได้รับชัยชนะอย่างสวยงามไปเลยสำหรับพวกเขานะครับก็ยังถือว่าการเล่นในบ้านพวกเขาเนี่ยก็ยังคงดุดันเหมือนเดิมนะครับไว้ใจได้แล้วก็การมีเสียงเชียร์มาด้วยเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยในการที่ทำให้นิวคาสเซิลวันนี้ได้ชัยชนะไปนะครับโดยสิ่งปัจจัยแรกๆนะที่จะเอามาพูดในเกมวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บตัวผู้เล่นที่กลับมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีผลบวกกับทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับที่ถือว่าวันนี้เนี่ยค่อนข้างมีบทบาทเลยนะครับก็ มาเป็นกองหน้าดีกว่าทางกอร์ดอนเนี่ยที่ยืนเป็น false nine ในช่วงที่เกมมันผ่านมานะครับก็ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ดีไปแล้วก็มีประตูจากอิซักด้วยในเกมวันนี้นะครับส่วนตรงกลางเนี่ยบรูโน่ กิมาไรส์นะครับก็ลงมาปักในแดนกลางเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำให้ทีมเนี่ยมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับหลังจากที่วันที่เจอบอร์นมัธแล้วแพ้มาเนี่ยลุคไมลี่เนี่ยเล่นในตำแหน่งตรงนี้นะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเป็นความกดดันสำหรับเด็กเกินไปนะครับเพราะว่าอายุแค่17เท่านั้นแล้วให้มาเล่นเป็นตัว holding เลยซึ่งวันนี้เนี่ยไมลี่เขาก็เล่นเป็นตำแหน่งเบอร์8แทนนะครับพอมีกิมาไรส์มาช่วยเนี่ยกลายเป็นว่าเขาเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับสำหรับลุคเลวิสไมลี่วันนี้เนี่ยก็เป็นว่ามี1 assist สำหรับไมลี่ในวันนี้ไปแล้วก็กิมาไรส์ก็เล่นได้อย่างโดดเด่นเหมือนเดิมเลยส่วนทางโชลิงตันเนี่ยก็ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ถือว่าวันนั้นเนี่ยเล่นข้างหน้าเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับเขานะครับแม้ว่าจะเป็นกองหน้าเก่ามาก็ตามแต่ก็เล่นกองกลางเนี่ยทำได้ดีกว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับอย่างวันนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่วิ่งพึ่งงานได้ดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถือว่ามี1ประตูในเกมวันนี้ด้วยสำหรับเขานะครับก็เรียกได้ว่าอะไรถูกฝาทุกตัวไปหมดนะครับสำหรับทางนิวคาสเซิลในวันนี้แล้วก็กองหลังนะครับในแง่เกมรับเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับก็ถือว่าอาจจะมีจังหวะพลาดบ้างอย่างรัสเซลนะครับที่มาเสียประตูลูกแรกไปเนี่ยถ้าวันนี้เนี่ยเขาไม่มาแก้ตัวในจังหวะทำประตูเนี่ยก็ดูจะหมองๆไปนะครับแต่พอขึ้นมายิงประตูแล้วก็เรียกได้ว่าทำให้เขาน่าจะคลายความกดดันไปได้แล้วในเกมจังหวะอะไรก็เข้าทางด้วยก็เลยเป็นสิ่งที่ดูจะลบคำสบประมาทตรงนี้ไปได้นะครับสำหรับทางจามาลรัสเซลในวันนี้ส่วนในที่เหลือเนี่ยประตูอย่างนิกโป๊ปเนี่ยก็มีพลาดอะไรบ้างนะครับในเกมเนี่ยยังดีที่วันนี้ไม่เสียประตูและโดนลงโทษนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกในที่จ่ายพลาดอะไรเงี้ยนะครับส่วนที่เหลือก็ตาม สภาพไปนะครับนิวคาสเซิลก็ได้ลองตัวสำรองอย่างที่ว่าไปนะครับเด็กๆเยาวชนได้ประสบการณ์เพียบในวันนี้นะครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยลงมาสัมผัสประสบการณ์ประมาณ 3-4 คนเลยนะครับก็ ถือว่าเป็นวันที่ดีมากของนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็น่าทำให้ความมั่นใจของพวกเขากลับมาดีขึ้นนะครับแล้วก็ถ้านักเตะหายเจ็บกลับมาเพิ่มอีกเนี่ยยิ่งจะเป็นสิ่งที่บวกไปสำหรับพวกเขาเลยนะครับวันนี้ก็ไม่มีใครเจ็บเพิ่มด้วยนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ